สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็จะพา Lambretta นะครับไปเช็คระยะที่ 10,000 โลนะครับ ก็ระยะเวลาที่เราออกรถจากศูนย์นะครับ ก็ประมาณ 7-8 เดือนได้ ตอนนี้ก็ 10,000 โลเรียบร้อยแล้วนะครับ ไวมากเลยนะครับ เพราะว่าขี่ไปต่างจังหวัดบ่อยนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปนนทบุรีนะครับ ก็มีอู่รับทำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเปลี่ยนอะไรบ้าง ก็ที่ผมไม่เข้าศูนย์นะครับ เพราะว่าผมมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ มีใส่กองท่อกรองเลสนะครับ ท่อกรองอากาศเลสแล้วก็ มีดันรางนะครับ มีดันราง ก็ให้พี่ๆเขาใส่ให้มานะครับ ก็ไม่อยากมีปัญหาก็เลยเข้าร้านนอกดีกว่า ตอนนี้เราก็ขี่มาได้ครึ่งทางแล้วนะฮะ นี่ก็เข้ามาในจะเข้าเขตนนทบุรีแล้ว เราก็ทำการเลาะหาร้าน นี่เปิด GPS มานะครับ ก็ไม่เคยไปเลย ถามว่าทำไมถึงเข้าอู่นอกนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้อะไรกับประกันเครื่องนะฮะ เราสามารถเข้าอู่นอกได้ปกติ ราคาก็จะถูกกว่าการเช็คศูนย์อยู่นะครับ ข้อต่างๆ อะไรที่ควรเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนนะครับ อะไรที่ไม่ควรเปลี่ยนในใช้งานได้ เขาดูแล้วใช้งานได้เขาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เท่าที่เช็คมา แต่ 10,000 โลเนี่ยค่อนข้างที่จะเช็คเยอะอยู่ ถ้าเราไปเช็คที่ศูนย์นะครับ ก็น่าจะประมาณ 3,000 3,200 3,500 อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ขี่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้ว เข้ามาลึกแล้ว เริ่มลึกแล้ว ไม่รู้จะไปถูกหรือเปล่า เราก็ต้องพึ่ง GPS นะครับช่วงนี้ เอาว่ากันต่อ ถ้าเราเช็คที่ศูนย์นะครับ มันก็จะประมาณ 3,000 3,200 3,500 ประมาณเนี้ย ก็เขาจะเปลี่ยนหมดเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นร้านนอกเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ อะไรที่ยังไม่สึกหรอ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อย่างเช่น ประเก็นอะไร ระยะห่างวาล์วอะ ไอตัวที่มันชอบทำให้น้ำมันเครื่องซึมอะ จะเป็นประมาณ 8,000 โลถึง 10,000 โลนิดๆอะ มันจะเริ่มซึมแล้ว ถ้ามันซึมเขาก็เปลี่ยนเลย แต่ถ้ายังไม่ซึมเขาก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราขี่กันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นะใกล้ถึงแล้วส่วนร้านที่เราจะไปนะครับ เป็นร้าน Hot Lamb นะครับ ก็เป็นร้านที่ผมเลือกมาก่อนเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยเข้าร้านนอกนะครับ ก็ไปดูในกลุ่มก็จะเจอ แต่ตอนนี้ยังหาร้านไม่เจอ เราเลาะๆกันไปก่อน ก็สังเกตได้ว่าเริ่มเข้าไปลึกแล้วนะฮะจนจะสุดซอยแล้วก็ยังไม่เจอนะฮะ GPS พามาถูกไหมเนี่ย ก็ไม่น่าใช่นะฮะเนี่ยมันจะสุดซอยแล้ว เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะเป็นทางตันนะฮะก็ไม่น่าใช่ละ เดี๋ยวเราวน ต้องไปวนข้างหน้ากลับนะฮะ แต่ใน GPS บอกอยู่ในซอยนี้นะฮะ เดี๋ยวเราวนก่อน กล้องก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมติดที่หน้ารถเนาะ เอาล่ะเจอแล้วเราขี่เลยสรุปขี่เลยไม่ได้มองครับมันอยู่ข้างในนะฮะ นี่ครับเราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราทำการเช็คกันเลยนะครับ 10,000 โลนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเอารถมาจอดทำนะฮะก็ จะไม่ถ่ายเยอะนะครับเพราะเกรงใจพี่เจ้าของร้านเขานะครับให้ความ เป็นส่วนตัวของเขาด้วยนะฮะเราก็จะถ่ายอะไรมาประมาณเนี้ย นิดๆหน่อยๆนะครับเราจะไม่ถ่ายละเอียดเพราะว่าเป็นการเช็ค เฉยๆนะครับ เขาจะได้ทำงานสะดวกนะฮะถ้าเราไปถ่ายอาจจะทำงานไม่สะดวกเนาะ พี่ก็ทำการเช็คไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็ให้พี่เขาเช็คต่อไปเราก็นั่งดูไป ก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับวันนี้เราก็เอา Lambretta นะครับมาเช็คระยะ 10,000 โลนะครับ เดี๋ยวเรารอพี่เขาเช็คให้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาสรุปว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ เอาละครับเราก็ทำการเช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับใช้เวลาประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะฮะ ก็เป็นการเช็คเสร็จนะครับเบื้องต้นที่ผมเปลี่ยนไปนะครับก็ สรุปราคาก่อนนะครับ 2,200 นะครับจากปกติที่เราจะต้องเสียประมาณ 3,200 ถึง 3,500 นะฮะเราเสียแค่ 2,200 นะฮะซึ่งเปลี่ยนอะไรไปบ้างก็มี น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกแล้วก็ เปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนสายพาน แล้วก็มี อะไรอะ มีถ่วงล้อด้วยครับแล้วก็ แล้วก็มีทำความสะอาดกรองน้ำมันเครื่องนะฮะก็อันนั้นไม่ต้องเปลี่ยนนะทำความสะอาดเอา ก็หลักๆก็จะประมาณนั้นนะครับเช็ค ต่างๆก็ประมาณนี้ส่วนไอ้เรื่อง ประเก็นระยะห่างวาล์วนะครับเขาก็บอกว่ามันยังไม่ซึมไม่รั่วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับรอมันซึมแล้วค่อยมาเปลี่ยนนะครับ ก็น่าจะประมาณ500นะครับเพิ่มอีก500บาทในการเปลี่ยน น่าจะรวมค่าแรงด้วยนะ ถ้าเรามาเปลี่ยนนะ ก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดก็เป็น 2,200 บาทนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็เดินทางกลับแล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ เช็คระยะนะครับ เดี๋ยวข้ามนั้นไปก่อนเพราะว่า เพื่อนๆที่สนใจที่จะเช็คระยะนะครับก็ลองดูนะครับถ้าประกันอะไรของเรายังอยู่ดีเราไม่ได้ทำอะไรกับรถนะครับ ก็สามารถเช็คศูนย์ได้เพื่อรักษาประกันนะแต่ถ้าไม่สนเรื่องประกันนะครับสนเรื่องความสะดวกมากกว่านะครับก็เข้าร้านนอกก็ได้นะครับ